ขอบคุณด้วยเร็วเร็ว ขอบคุณครับครับ ครับอุ้ยอุ้ยดีใจรอแต่เช้าเลยขอบคุณค่ะ มาดูกันนะคะว่าในกล่องนี้จะเป็นอะไรคิรินรอมาตั้งแต่เช้าแล้วใจเย็นลูกเดี๋ยวแม่แกะให้
โอ้โห ดูเด็ก สามชั้นแล้ว เป็นไงน้องฮิริน โอ้โห วันนี้นอนในนี้เลยนะ คุณคิรินครับ โอ้โห โอ้โห
ล้างให้ล้างไม่ใช่ให้ลงไปเล่นก่อน
โอ้โห ล้างอ่างกันก่อนพี่ลิน ล้างเขาเรียกอะไรนะแม่อ่าง
สระ
สระ ดูดูเด็กนอนข้างในแล้ว
นี่ คุณแม่สั่งจากเว็บเว็บ Shopee ดูคิริน อันนี้ล้างไปหนึ่งรอบแล้วใช่ไหมอะ
ล้างหนึ่งรอบแล้วครับล้างล้างอีกหนึ่งรอบครับ
คิรินมาในชุดสไปเดอร์แมน
พี่ช่วยช่วยถูหน่อยถู ถูเออถูพื้นหน่อยเออถูพื้นสระหน่อย โอเค
สระอันนี้ก็จะกว้างเขาเรียกอะไรนะกว้าง กว้างประมาณเมตรหนึ่งแล้วก็ยาวประมาณ ไม่ไม่น่าจะสองเมตร
สามหนึ่งเมตรหนึ่งหมื่นหมื่นหมื่น
ประมาณสองเมตรสิบประมาณเนี้ย สองเมตรสิบ วันนี้อากาศร้อนมากเลยเนาะ
พี่ลินหลบระวังล้มครับ
วัน
ร้อนมากก็เลยต้องเล่นน้ำ
ใช่ สระว่ายน้ำคิรินเป็นลายอะไร สระว่ายน้ำคิรินเป็นลายอะไรไหนบอกเพื่อนๆหน่อยเร็ว สระว่ายน้ำเป็นลายอะไรลูก
สระว่ายน้ำเป็นลายทะเล
เป็นลายทะเลมีตัวอะไรบ้างไหนมาดูสิ สระว่ายน้ำคิรินมีลาย มีปู มีต้นมะพร้าวมีแมวน้ำมีปลาดาว แล้วก็มีสไปเดอร์แมน <laughs> ปล่อยใยยังไงคิรินปล่อยใยยังไง
โอ้โห แค่ป๊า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 จะปล่อยน้ำแล้วนะ อะไรนะ
เออว่ามาเล่นด้วยกันหน่อย
ตอนนี้กำลังเอาน้ำใส่สระว่ายน้ำนะคะ ถ้าผู้ปกครองนะคะให้น้องเล่นน้ำจะต้องนั่งเฝ้านะคะอย่าปล่อยให้น้องเล่นโดยลำพังนะคะ สนุกมาก วันนี้อากาศร้อนมากๆด้วย แล้วก็ปิดเทอมวันแรกด้วยใช่ไหม แม่ก็เลยให้เป็นของขวัญเด็กเก่งเด็กดีใช่ไหม ตั้งใจเรียนไหมเวลาเรียนอะ ตั้งใจ คิดอย่านั่งอย่างนั้นนั่งหงายหลังนะครับ ไม่นั่งขอบโอเคไหม
เป็นพาสปอร์ต
นี่ ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ happy มากๆเลย ชื่นใจไหม ชื่นใจไหม
ใจมาก
ชื่นใจมาก
แต่ผมเปียกน้อยๆ
<laughs> ผมเปียกน้อยๆ แปลว่าอะไร
หาอะไรเล่นให้หน่อย
นี่ไงคะ ของเล่นที่มีค่ะ เดี๋ยวแม่หยิบของเล่นให้ ของเล่นมาแล้ว มีอะไรบ้างคิรินของเล่นเนี่ย โอ้โห ที่ตักทราย
เฟ่
แครบ
แหละ แหละ
ชื่นใจนะคะ เพื่อนๆสนใจก็ให้คุณแม่ซื้อในเว็บ Shopee หรือ Lazada ให้ได้เลยนะคะ สนุกมากๆเลย แล้วก็วัน อ๋อ ปลาดาว แล้วก็วันนี้นะคะ แม่กับป๊าป๊านะคะ ก็ไปซื้อต้นไม้มาปลูกกันหน้าบ้านใหม่ด้วยนะคะ มีเอ่อบัว <laughs> น้องลินบัง ต้นบัว เอ่อ บัวของแม่ แล้วก็กระถางใหม่นะคะ
ไม่ต้องป๊าป๊า
แล้วก็กุหลาบนะคะ อู้ดูสิ กุหลาบสวยมากเลย ซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้คุณแม่ซื้อมา
ด้วย
หนึ่งร้อย บาทนะคะ ที่เป็นสีม่วง เดี๋ยวแม่กับป๊าป๊าระหว่างที่น้องคิรินเล่นน้ำนะคะ ก็ปลูกต้นไม้กันไปด้วยนะคะ ป๊าป๊านิวเติมน้ำใส่กระถางบัวอยู่
มีรถด้วย รถสองคัน แล้วก็มีที่ตักดินแล้วก็มีเต่า เธอ เคยบุคคแหวะ
คลิปนี้เดี๋ยวขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้องคิรินด้วยนะคะ คิริน bye bye หน่อยเร็ว ตุ่ม bye bye ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ลงต้นไม้เสร็จแล้วนะคะ เอาต้นไม้ลงกระถางเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิ เสียงเจ้าน้องคิรินกำลังเล่นน้ำอยู่นะคะ นี่ ต้นนี้สวยมากๆเลย แม่ภูมิใจเพราะว่าซื้อมาแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ต้นนี้สีเป็นสีกุหลาบที่แม่ชอบมากๆเลยค่ะ จะออกสีชมพูม่วงๆนะคะ